อุ้ยทำอะไรกันเนี่ยทำไมต้องปิดตาแม่ด้วย เอ๊ะเล่นอะไรกัน จะแกล้งอะไรแม่เนี่ย
แม่ เปิดตา
ว้า
Happy birthday to you. Hey, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
Happy to you
you. เย้เป่าเป่าเป่า
สุขสันต์วันเกิดนะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคแม่อันนี้นะเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ แล้วก็อันนี้ สีเหลืองลองใช้ดูก่อน
สีสวยสดใสนะลูก
อืมแล้วหอมมากชอบแน่นอน
ขอบคุณมากนะลูกนะ ก็วันเกิดแม่ปีนี้แม่ขออวยพรให้ต้ามีสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ แล้วก็เลิกดื้อกับแม่สักทีนะลูก
โอ้แม่พูดถูกใจผมมากเลยครับ เฮ้ยโอเคมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าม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 าถ่ายรูป
มาถ่ายรูปครอบครัวกันหน่อย นี่นี่นี่
Mission วันนี้สำเร็จ ใจฟูมาก
ยาดมมินยาดมมินหอมเย็นชื่นใจ ยาดมมินยาดมมินกลิ่นจากสมุนไพรยาดมมิน